กทม.ส่อสะเทือนอีกรอบค่ะ จับตารอยเลื่อนกาญจนบุรี หวั่นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นหนึ่งวานิชชัย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยแผ่นดินไหว สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ให้ข้อมูลบนเวทีเสวนาก้าวข้ามธรพีพิโรธ นวัตกรรมววนพลเกมแผ่นดินไหว เพื่ออนาคตที่ปลอดภัยของไทย ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าสกสวค่ะ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นหนึ่งนะคะ กล่าวบอกว่าความจริงแล้วทีมวิจัยมีการประเมินไว้แล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมานั้น และจะมีการสั่นสะเทือนที่รุนแรงมาก และเมื่อแผ่นดินไหวผ่านไปแล้ว ความรุนแรงจะลดทอนลงไปเรื่อยๆแต่กรุงเทพมหานครเป็นแอ่งดินอ่อน จากดูในเชิงวิศวกรรมแผ่นดินไหว จะพบว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นแอ่งดินอ่อนยักษ์ จะเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว สามถึงสี่ เท่า ลักษณะการโยกจะโยกอย่างช้าๆ จากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย ต่างจากลักษณะพื้นที่สั่นไหวที่ไม่ใช่ดินอ่อน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ตึกสูงรับรู้การสั่นไหวได้รุนแรงมากและข้อมูลจากทีมวิจัยที่ได้ทำงานต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ได้ประเมินสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดในไทยไว้ สาม สถานการณ์ ที่อาจจะเกิดผลกระทบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คือ หนึ่ง แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี แนวรอยเลื่อนมาทางกรุงเทพมหานคร สอง แผ่นดินไหวขนาด แปด ที่แนวรอยเลื่อนสกายในเมียนมา สาม แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า ถึง เก้า ที่แนวแผ่นเปลือกโลกมุดตัวในทะเลอันดามันค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ คือเหตุการณ์ที่สอง ที่ทีมวิจัยเคยประเมินสถานการณ์เอาไว้ ว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่บอกไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นในวงรอบกี่ปี อาจจะกินวงรอบ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปี หรือในช่วงที่ชีวิตคนคนหนึ่ง อาจจะไม่ได้เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงเลย แต่ล่าสุดค่ะในช่วงชีวิตของเรามาเจอแผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนสกายเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆ After Shock ที่เกิดขึ้นจากนี้จะเบาลงเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในสถานการณ์ที่ประเมินไว้อื่นๆ จะไม่เกิดขึ้นอีก ดังนั้นแล้วค่ะ อาคารที่จะสร้างในอนาคตต้องวางแผนในการสร้างอาคารที่รองรับการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ในขณะนี้นะคะ จากสถานการณ์ที่ทีมวิจัยประเมินเอาไว้ ยังคงต้องจับตาสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กาญจนบุรีค่ะ ขนาด เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า แล้วก็พบว่าหากเกิดแผ่นดินไหวที่กาญจนบุรี แนวรอยเลื่อนดังกล่าวเนี่ย เส้นทางการเคลื่อนไหวจะมายังกรุงเทพมหานครโดยตรงค่ะ